อ่ะก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ GHMgamer นะฮะ วันนี้มาอยู่กับเกมสารไทยตำนานบทใหม่นะครับเป็นเกมที่เปิดมาปีหนึ่งแล้วผมเคยเล่นภาคสองในนาเก่ามากนะฮะวันนี้เรามาเริ่มกับอ่าภาคใหม่นะฮะถือว่าเป็นภาคที่สามก็ก็ว่าได้นะเป็นเกมสมัยแบบร้านเกมร้านคอมเอ่อห้องคอมโรงเรียนสมัยแบบเด็กมัธยมเลยนะฮะยิ่งประถมด้วยซ้ำนะฮะเกมนี้โอเคนะครับเรามาเริ่มเกมกันเลยเราจะเล่นในโหมด อ่า โหมดยังไงดีโหมดจริงจังไหมจริงจังนี่คือตายทีเดียวนะครับเนี่ยโหมดเอาจริงเนี่ยคือแบบ เล่นคือตายคือปุ๊บตายปุ๊บตายเลยนะฮะเราจะไม่แบบอันนั้นเลยนะฮะเราจะไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราจะไม่มีการอ่าเหลือ save ไว้ให้เลยนะฮะตายก็ save ลบทิ้งเลยผมขอเล่นแบบยังไม่จริงจังพอเดี๋ยวเรามาทำ challenge เราเล่นเล่นแบบจริงจังวันหลังแล้วกันนะฮะโอเค เรามาเอาความแข็งแรงระดับแปดนะครับความว่องไวระดับห้าครับความรู้ระดับ ความรู้เอาไว้เอาสักห้าก่อนก็ได้ฮะทรงผมก่อนเลือกก่อน เฮ้ยทรงนี้จ้าบอยู่นะ ทรงผม original เลยไหมฮะมีผมบ๊อบเพย์ด้วย original ของแตงไทยนี่ทรงผมอะไรทรงนี้ใช่ไหมแตงไทย เราทรงนี้แล้วกันฮะอ่ะ เอาหน้าเดิมๆเลยฮะนี่ชื่อนี่เลย ชื่อเดิมๆโอ้โหมีเดฟด้วยโอเคเรามาเริ่มกันเลยฮะ ผมจะเล่นอาชีพนี้เป็น อะไรดีเดี๋ยวเราคิดเราค่อยคิดแล้วกันลองเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ โอ้นี่ปีใหม่แล้วเราจะทำอะไรใหม่ๆดีนะ นี่เป็นเช้าที่ดีอ่ะลองไปดูในตู้ดีกว่าจะมีอะไรกินไหมได้เลย ตู้อยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โหไม่มีอะไรเลยฮะ โอ้เอ้าไม่มีอะไรกินเลยฮะ โอเคเศร้าจัง เราก็สอนใช้ใช้ตู้นะครับ โอ้ออกมาข้างนอกแล้วกำลังปรับพื้นที่บริเวณบ้านครับหน้าบ้านเรา เนี่ยพื้นที่แถวนี้น่าจะปลูกผักนะเนี่ยแต่หญ้ารกไปหน่อยต้องเอามีดตัดหญ้าบ้างแล้วแหละโอเค ลองเอามีดในกระเป๋ามาลองใช้งานดีกว่า มาครับเราเอามีดในกระเป๋ามาลองใช้งาน โอ้โห อ่าเพื่อพวกนี้รกจังแต่จัดการได้ไม่ยากอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราผมขอตั้งค่าเสียงก่อน เอาเสียงเอฟเฟกต์ประมาณนี้พอฮะ โอเค เราระยะความไกลของกล้องโอเคเอาสุดเลยฮะ มาเราเราเดินฮะเดินแทงแทงหญ้าก่อนถางหญ้า กดคลิกซ้ายแทงนะฮะคลิกซ้ายแทง จึ๊กจึ๊กโอเคเมื่อก่อนนี้ใช้กด spacebar หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจ spacebar แซด เอ็กซ์ เมื่อก่อนใช้ แซด เอ็กซ์ กับ spacebar นะฮะ โอเคแทงหญ้าไปแทงหญ้าไปอ่านี่เราเลื่อนระดับแล้วนี่นะเกมนี้มีในสมาร์ทโฟนด้วยนะครับ มือถือ iOS ทั้ง Android เลย สามารถไปสนับสนุนได้ครับเกมไทยเกมนี้ดีครับผมแนะนำสนุกสนุก ตรงนั้นมีหญ้าด้วยอ่ะท่านผู้ชมเขาเอาหญ้าออกได้ไหมตรงนั้น โอเคแทงหญ้าละ แทงหญ้าแทงหญ้าแทงหญ้าเก็บเวลละ เราตันแล้วครับโอเค ตอนนี้เราเวล up เราความว่องไว ความแข็งแรงเพิ่มด้วยโอเคไปเดินเร็วขึ้น มีความเหนื่อยนะครับมีหลอดเลือดพลังชีวิตแล้วก็มีอาหารนะครับความหิว เอาไปทำอะไรต่อดีมีตังค์หนึ่งพัน ไม่มี quest อะไรเลยฮะเราเดินออกไปข้างนอกเดี๋ยวเอ้ยนี่ไงหญ้า ฟาร์มเวลกับหญ้ากัน ลบกับหญ้าฆ่ากับแมลงนะฮะ เออเออฝูงบินต่ำฝูงบินต่ำ จึกจึก จึกจึกเยี่ยมจึกจึก อ่ะจึกจึกเออจึกเออจึกจึกจึกเออ จึกจึกอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยตอนที่ผมมาเล่นตอนนั้นยังไม่มีนะฮะนี่ อะไรเอ่ยอ๋อนี่กล่องจดหมายหรือเปล่าเหมือนตู้ไปรษณีย์เลย โอเคกด อี ซี ฮะ มา ไปข้างนอกกัน ถนนสายเปลี่ยวเปลี่ยวจริงไหมอ่ะเอาทำไมเออลองไปดูในหมู่บ้านดีกว่าทางขวาดีกว่านะฮะไปทางขวาเฮ้ยหนอนอุ้ยเวลเจ็ดเลยว่ะลองแทงดูแทงแทงแทง แทงแทงเอ้ยเดี๋ยว up skill ก่อนความแข็งแรงกัน เมื่อกี้แทงทีละหกใช่ไหมทีละเจ็ดใช่ไหมนี่ทีละแปดโอเคขึ้นมาอุ้ยติดขี้ติดขี้ ติดขี้ติดขี้ติดขี้หอยทากถ้าเกิดเราฆ่าได้เนี่ยเราน่าจะ level up เยอะวันนี้จะไปไหนดีไม่รู้ลุงจะไปไหนก็เรื่องของลุงสิพวกหอยทากมันดูแย่ๆนะเนี่ยไปละ อืมเรากดไปละนะฮะ จะ level up หรือเปล่าเนี่ยเอาอีกหน่อย เฮ้ยหมู่บ้านหนองต้นตาลฮะข้างหน้า เราต้องเข้าไปในหมู่บ้านนะครับ ต้องลองเข้าไปดูอะไรมีอะไรในหมู่บ้านหรือเปล่า จึ๊บจึ๊บจึ๊บแทงแทง ฟาร์มเวลฟาร์มเวลฟาร์มเวลก่อน เรียบร้อยครับเวลขึ้น มีหนอนด้วยตรงนั้นอ่ะ เอ้ยมีกระหนอนอะไรกระต่าย กระตุยเวลสองฮะกระตุย น้องกระต่ายกระต่ายพวกนี้ดูนุ่มนิ่มจังโอ้ยน่าสงสารแทงกระต่าย โอ้ยเลือดเพ้อเลยท่านผู้ชมเลือดเพ้อเลยเลือดพุ่ง โอเคความแข็งแรงมาฮะ อัพความแข็งแรงไปไปไปในหมู่บ้านกัน ไอ้ลุงไปไหนอะลุง คิดคุยกับลุงได้ไหมไม่มีอะไรในป่า คำคำนี้เคยเห็นคุ้นๆนะเนี่ยจริงๆ ผมไม่เชื่อหรอกลุง เหมือนผมคุ้นเคยกับคำนี้มากเลยคำว่าไม่มีอะไรในป่าเนี่ย มันคือผมเคยเห็นแต่ภาคสองแล้วนะ โอเคเข้าไปในหมู่บ้านฮะหมู่บ้านหนองต้นตาล เฮ้ย ดนตรีที่คุ้นเคยเฮ้ยนี่มันหมู่บ้านที่น่าอยู่นี่หมู่บ้านนี่เป็นหมู่บ้านที่น่าอยู่ดีนะ สงบเงียบดีจังโอเคครับ ใครอะปวดพุงจังเลยลุงกินเยอะลุงอ้าวเจ้าหนูแตงไทยมาพอดีเลยข้ากำลังคิดถึงเจ้าพอดีเลยแล้วที่นี่แล้วที่บ้านเป็นยังไงบ้างล่ะต่อไป ถ้าว่างๆเจ้าก็ลองไปติดต่อชาวนาก็มีเมล็ดผักดีๆเยอะเจ้าอยากจะลองมาปลูกที่บ้านได้โอเคได้ครับลุง มี quest ไหมลุง ลองไปหาชาวนาดูสิโอเคไปหาชาวนาฮะ เอาล่ะเจ้ามาแล้วข้ามีเมล็ดผักมากมายเลยเจ้าลองมาดูสิ ลองเลือกดูนะถ้าถูกใจอันไหนก็ลองซื้ออันนั้น ก็ลองไปซื้อเออก็ลองหัดปลูกได้เลยถ้าไม่มีจอบขุดก็ลองไปหาช่างเหล็กดูโอเค กลับไปหาลุงทิสลุงทิส ยอดมากถ้าได้เมล็ดผักมาแล้วลองไปขุดดินปลูกหน้าบ้านแล้วไม่มีจอบก็ลองไปหาช่างเหล็กดูนะ โอเคฮะ up level ความเร็ว ต้องเป็น The Fast โอ้โหมอไซค์ โอเคครับ quest มี quest อะไรบ้างไปหาลุงทิศต่อแล้วกัน โอ้ยยังไม่มี quest นะครับมาลุงทิศ โอ้ยลุงทิศมีวัว เหล็กแทงปลาเฮ้ย มีเหล็กแทงปลาด้วยว่ะ โอ้ยพลังโจมตีเพิ่มขึ้นฮะไม่ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ แล้วเรื่องที่ดินบนเกาะเป็นยังไงบ้างมันเป็นของเจ้านะเวลาผ่านไปสิบแล้วแต่เราไม่สามารถไปได้เลยเรือรับจ้างก็ไม่มีแล้วสนามบินก็ยังไม่มีอีกจะไปได้ยังไงอ่ะ ถ้าเจ้าว่างก็ลองไปหาทหารดูสิเผื่อจะได้ข่าวข่าว และข้อมูลอะไรบ้างโอเค ไม่มีอะไรครับเราทำ quest รับ quest ลุงกัน ลุงเออค่ะย่าหน่อยสักสิบอันจัดไปขอบใจมากนะยิ้มจริงจริงๆอ่ะโอเคเราย่าให้ลุงเข้าไปแล้วฮะ ไปพลังเราเพิ่มพละกำลังเราเพิ่มอย่างเยอะ อ้าวเจ้าหนูแต่งไทยสวัสดีปีใหม่สวัสดีครับลุงผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมเนี่ยปีนี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะ เออถ้าตามหาช่างเหล็กเดี๋ยวเจ้าลองไปหาบ้านหลังนี้สิที่ปล่องควันอะโอเคเขามีเครื่องมือขายเพียบเลยได้เลยครับลุงผู้ใหญ่บ้านไปดูกันดิมีอะไรบ้าง เรามีมีดแล้วนะฮะตอนนี้ เราจะเป็นอาชีพอะไรดีนะฮะตอนนี้ในเกมมีอาชีพใหม่นะครับเป็น boxing นะครับนักต่อยมวยแล้วก็มี อ่าชาวประมงนะครับแล้วก็มีเชฟด้วยโอ้ในร้านนี้จะมีอาวุธเครื่องมือดีลองได้อะ มีนักดาบด้วยนะเอาจริงนักดาบ ถ้าเป็นไงล่ะอ่าเอ้าเป็นไงบ้างล่ะสนใจเครื่องมือดีๆไหมพวกเรามีขายเพียบเลยนะจัดไป ลองดูนะพวกเครื่องมือลองไปหาดูช่างเหล็กก็ได้โอเคครับ มี quest อะไรทำไหมไม่มีเหรอช่างเหล็กมีอะไรซื้อป่ะอุ้ยมีดมีสั้นมีโต้ จอบ จอบนี่เราซื้อมาดีไหมเอ่ย ซื้อมาก่อนถังน้ำฮะ จอบด้วย มีโต้ไว้ทำอะไรอ่ะ ไปก็เสียงดังมากอ่ะเดี๋ยวผมดูตัวก่อนตัวละครเราเนี่ยไงพลังโจมตียี่สิบมีโต้เท่าไหร่เนี่ยลุงมีโต้เท่าไหร่เนี่ย พลังโจมตี ห้าสิบเลยฮะก่อนมีการโจมตีเอา เอาไปเข้าป่าฮะเข้าป่า ลุงขอใช้มีโต้ผมจะขายมีดสั้นให้ลุง ลุงเอาไปเลยมีดมีดสั้นอ่ะลุงเอาไปเลยหกสิบบาท ไปเราขายของได้ท่านผู้ชม เราขายเปลือกหอย เราขายยางไม้ได้ เอาหญ้าแปดสิบแปดทองไว้ดีกว่าเอาเผื่อไว้ ให้วัวให้ควายกินนะฮะในอนาคตจะมีควายด้วยนะครับเนี่ยร้านเลี้ยงสัตว์ก็ได้เมื่อกี้เห็น ลุงทิศเขาขายอยู่โอเค เอาไปทำอะไรต่อดีนะ ตอนนี้วันแรกเราไปเวลก่อนดีกว่าฮะเพื่อที่จะ ทำ quest นู่นทำ quest นี่นะครับไปทานอาหารก่อน ใช่ป่าหน้าหมู่บ้านอ่าป่านี่ดูเงียบเหงาวังเวงแปลกๆนะเนี่ย มีอะไรทำบ้างไหม ตอนนี้เรากำลังซุ่มดูเป้าหมายอยู่ยังไปไหนไม่ได้หรอกนะ แต่ว่าอยากขาดแคลนอาหารจะช่วยไปหามาให้จัดไป ไปหาพ่อค้าอ้วนโอเคครับ ขาดแคลนอาหารงั้นเดี๋ยวพ่อค้าค้าก่อน บรรยากาศหมู่บ้านที่คิดถึงฮะ ดนตรีที่คิดถึง สวัสดีพ่อค้าอ้าอ้วนนี่ใช่ไหม อะไรนะมีคนไม่ซื้ออาหารเหรอว่าแต่จะเอาเยอะไหมอ่ะถ้าเอาไม่มากก็คงไม่เสียเวลาคุยกับเจ้าหรอก แต่ก็นะยังไงก็ได้เอามาสักสองพันแล้วก่อนค่าเสียเวลาอีโอ้ผมจะไปตังสองพันที่ไหนมาวะเนี่ยฮัลโหล มี quest ไหมถ้าอยากเป็นอาชีพชาวนามีทดสอบให้เจ้าปลูกผัก มีทั้งค้าขายแล้วก็ผลไม้มาให้ค่าค่าหนึ่งชนิดไม่เอาอะ ถ้าอยากเป็นอาชีพชาวนาฮะมี quest ไหมลุงเจ้ามาพอดีตอนนี้ข้ากำลังหาซ่อมของพอดีโอเค ช่วยเขาเครื่องมือนี้ไปให้ซ่อมค่าช่างเหล็กได้ไหมโอเคเอาไปให้ช่างเหล็กฮะ หิวจังไม่มีอะไรกินเลยโอทหารยามน่าสงสารฮะ หาช่างเหล็กก่อน มี quest ทำเลยมี quest ทำเยอะเลยฮะ โอเคช่างเหล็ก เฮ้ยไม่ใช่ดิ คุย quest โอ้เจ้านี่ยังเจ้านี่พังยับเลยเอาไปทำอะไรมาจอบนี่พังยับเลยข้าต้องใช้เงินห้าร้อยค่าซ่อมนะจัดไปโอ้หาเงินฮะไปเข้าป่าหาเงิน ในป่าจะมีของให้ขายเยอะนะผลมงผลไม้เดี๋ยวเราไปเวลกันครับไปเพิ่มเลเวลเลยตอนข้างล่างเป็นเลเวลนะครับระดับแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ด้วยไปชายป่ากัน โอเคแวะเข้าวัดด้วยฮะเราไม่ได้ไปวัดนานไปดูวัดหน่อยมีอะไรบ้าง วัดหนองต้นวัดธรรมธาตุวะไม่ใช่วัดหนองต้นตาลเหรอ โอ้วัส เจ้าสนใจเรื่องลึกลับบ้างหรือเปล่าเฮ้ยป้ามันมีตำนานของช้างปีศาจที่เกิดขึ้นแบบประหลาดในดินแห่งนี้แล้วมันก็น่ากลัวมากเลยล่ะ แต่มันก็ยังเป็นแค่ตำนานนะมีจริงเปล่าไม่รู้ อะไรอะป้า ลุงอะไรเนี่ย สัปเหร่อสัปเหร่อไหมช่วงนี้มีหมู่บ้านเรามีผีร้ายออกอาละวาดทำชาวบ้านล้มตายมากมายข้าหลุดข้าขุดหลุมศพจนจอบหักเจ้าพอมีจอบให้ข้าสักเล่มไหม อ่ะมาลุงไป ขอบใจมากช่วยข้าได้เยอะจริงๆไปซื้อจอบใหม่อีกเวนเอ้ย โอเคมี quest อะไรทำไหมวะลุง ตอนนี้เจ้าว่าต้องการให้ต้องการถมที่ในวัดข้าอยากให้เจ้าขนดิน มาช่วยสักยี่สิบกองจะได้ไหมจัดไป ก้อนดินห้าสิบกองเลยวะป้ามีอะไรช่วยปะอยู่วันดีตอนนี้ข้าเราต้องการข้าวโพดพอดีเลยอ่ะ สิบอันได้ไหมไม่เอาอ่ะ เฮ้ยเน้น หลวงพ่อหลวงพี่เอาละตอนนี้ก็เดือนแรกของปีใหม่แล้วนะถ้าอยากทำอะไรล่ะไม่รู้สิยังไงสวัสดีปีใหม่นะ เอาหลวงพ่อหลวงพี่ นี่ทางตันฮะมีลวดอยู่ หลวงพ่อสวัสดีครับอาตมาไม่มีอะไรจะให้เจ้าทำหรอก สวัสดีครับหลวงพ่อหลวงพ่อเอาหญ้าไปได้ไหมผมมีหญ้าให้กันเนี่ยอ่ะ ไปแล้วนะครับหลวงพ่อ ระฆังอะไรระฆังได้อะเมื่อก่อนผมตีระฆังได้นะเดี๋ยวนี้ตีไม่ได้ละโอ้เลยจากเจ็ดบาทฮะ ว่าจิตแจ่มใสไปทางซ้ายจะเป็นดงกล้วยนะ เมื่อกี้ในวัดโอเคมาชายป่าละ ตอนนี้หนึ่งทุ่มแล้วท่านผู้ชม ไม่มีใบตำลึงใบลำตึง เก็บใบลำตึงก่อนมีเห็ดฮะ เห็ดนี่ก็หาเก็บง่ายได้ไม่ยากเลยนะเนี่ยโอเค ต้นกล้วยฟันต้นกล้วยฮะมีโต้ จับจับเพื่อเอากล้วยไปขายนะฮะหยวกกล้วย เออ อ่าตอนนี้เริ่มมีปัญหาแปลกๆแล้วพวกทหารยาม มักจะหายตัวไปในป่าลึกลับตลอดเลยอะหรือว่าตำนานนี่เป็นเรื่องจริงอะเรื่องของช้างน่ะใครจะไปคิดว่าช้างจะทำเรื่องแบบนี้ได้อะ ก็ตั้งแต่ คุกนั้นถูกทำลายพวกสิ่งแปลกก็เกิดขึ้นช้างขึ้นกับช้างตลอดเลยช้างเริ่มเปลี่ยนไปมันทำเรื่องที่น่าเหลือเชื่อโดยเช่น โฉกกระชากหัวเอา ผู้ผู้บริสุทธิ์ไปทำถุงมือช้างโอ้ยยิ่งคิดยิ่งกลัวหวังว่าจะเรื่องนี้ไม่เป็นจริงนะข้ากลัวจริงๆเจ้าอย่าลืมไปฝึกทหารล่ะข้าจะมีอะไรดีจากอยากให้เจ้ารู้โอเค ไปฝึกทหารก็มาวะได้เลยครับ เราตีกัน ตีต้นกล้วยเก็บต้นกล้วยไปขายฮะ อ่าเจ้าหนอนนี่มันดูนุ่มนิ่มดีนะ เราเหนื่อยฮะนั่งก่อน โอเค กินเห็ดได้ไหมกินเห็ด ต้นต้นกล้วยฟันต้นกล้วยต่อ อ่ากินกล้วยฮะกินกล้วยเราไม่มีเราหิวข้าวเราต้องกินกล้วย มืดแล้วฮะกี่โมงแล้ววะเนี่ยไปดูเวลาครับ มีกล้วยสองหวีกินไปกล้วยหนึ่งหวีหนึ่งอู้อิ่มท้องเลยตอนนี้สองทุ่มครึ่งแล้วฮะ ข้างหน้านั่นมันอะไรนะ เม่นงั้นเหรอ มันเม่นเลยฮะ ต้นไม้พวกนี้ก็ให้ผลไม้ดีนี่โอเค เม่นเม่นฮะโอ้สับแหลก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 แหกเยินแหกกระเจิงเรียบร้อย ใบตำตึงลำตึง เม่นเฮียอุ้ยอุ้ยอะไรอะอะไรผมเห็นอุ้ยหมาหมูป่าหมูป่าหมาปู่ลองลองก่อนชุบชุบชุบอุ้ยไม่ไหวไม่ไหวฮะเลือดไม่ลดเลยอะ อุ้ยไม่ไหวเลย ลุงช่วยด้วยลุงพันมอง พานโก้ทหารยามช่วยด้วย เฮ้ยทหารยามช่วยว่ะมามามา เฮ้ยเฮ้ยอย่าให้มันตีเราฮะทหารยามแท้งหมูป่านี่ก็สู้ไม่ยากเหลือเนื้อเราลองเชือดดูโอเค โอ้ยเหลือเนื้อเอาว่ะ ทหารยามมี quest เปล่าหิวจังไม่มีอะไรกินเลยไม่มี quest เลยเราต้องหาอะไรบ้างสำเร็จภารกิจพ่อค้าอ้วนโอเคหาตังค์นะฮะ หาตังค์หาตังค์งั้นเราหาตังค์ขายให้พานนี่แล้วกัน พานเรามีของมาขายอ่ะพาน เอาลำกล้วยไปก่อนนะ ยางไม้ เนื้อสัตว์ ขายเนื้อสัตว์เนี่ยฮะน่าจะรวยเร็วราคาแพงมากเมื่อกี้สี่สิบสี่สิบ จี เลยนะเนี่ยสี่สิบบาทเลย โอเคไปละขอบคุณมากนายพาน ผมไปต่อแล้วนะเฮ้ยผมเลือดลดอ่ะท่านผู้ชมผมต้องกินอะไรนี่เนี่ย เฮ้ยผมอันนี้เลือดเพิ่มว่ะเฮ้ยกินแล้วเลือดเพิ่มว่ะอ่าได้ได้ได้ ลำตึงกินลำตึงฮะลำตึงอะไรอะ เม่นเหรอเม่นเหรอเม่นเหรอเม่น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 คิดว่าเม่นเหรอเม่นคิดว่าเม่นเหรอ ไม่มาอีกแล้วหมูป่าเชี่ยเฮ้ยหนึ่งหนึ่งแม่งเลยอือเฮ้ยมันตีไม่มันมาไม่ถึงเราฮะ เฮ้ยมันได้อยู่ได้อยู่ท่านผู้ชมได้อยู่ เหนื่อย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  level up ครับโอ้โหจังหวะนี้ต้องเพิ่มความเร็วในการซอยครับ เอาเนื้อไปขายเก็บเห็ดเอาเนื้อไปขาย เราเป็นนะนะเราเป็นคนป่า เราเป็นพรานน้อยอ่ะเฮ้ยหรือว่าผมจะเล่นเป็นอาชีพนายพรานดีวะ ก็น่าสนนะฮะเนี่ย ผมจะเป็นอาชีพอะไรดีผมคิดไม่ออกเลยตอนนี้ไม่หอยทากแม่งโคตรหนาเลย ยึบยึบยึบยิกยิกยิกโอ้โหฟันยับหมดแล้วตอนนี้ อะไรวะตรงเนี้ยกระต่ายกระต่ายกับเม่น ฟันฟันอีโต้อีโต้ปังตอปังตอลุยป่า ชื่อคลิปและได้ชื่อคลิปแล้วฮะเนี่ยปังตอลุยป่า ซอยยับยับอุ้ยเหี้ยเหนื่อยไม่นะกินเลือดก่อนกินตำลึงก่อนอ่าเจ้าแมลงพวกนี้ดูกรอบดีนะโอเคแมลง มะเขือเทศครับเก็บมะเขือเทศเอาไปกินเออเออ มะเขือเทศหรือเชอร์รี่ไม่รู้มะเขือเทศน่าจะเป็นมะเขือเทศแหละ เม่นเม่นอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาว่ะเอาว่ะมันเอามันเอามันเอามันลำตึงมันลำตึงใส่เราเฮ้ย level up ครับจังหวะนี้ เวลสิบแล้วจังหวะนี้ต้อง up skill นี่อะไรเอ่ย skill เหรออะไรดาวๆนี่คืออะไร ยังไม่มีอะไรนะฮะตอนนี้ เก็บเห็ดเก็บเห็ดเก็บเห็ดไปขาย ลำตึงลำตึงฆ่าหนอนเจ้ากระฆ่ากระต่ายฮะฟันกล้วยฟันกล้วยเฮ้ยหมูป่าหมาปู จับมันซอยยิกยิกยิกฮะจังหวะนี้ ติดขี้หน่อยติดขี้หน่อย หรือว่าเราจะเล่นนักรบดีวะน่าจะเล่นนักรบอ่ะเฮ้ยเชี่ยเลยตายจะจะชับชับชับเออนี่กำลังเอาเรื่องเลยฮะ สายระยะประชิดดีไหมน่าจะโอเคหรือว่านายพรานดีวะ ผมควรเล่นระยะประชิดระยะระยะไกลฮะเดี๋ยว part หน้าเราค่อยให้คนมาคอมเมนต์นะครับว่าเราควรจะเล่นอาชีพอะไร ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆอยากให้ผมเล่นอาชีพอะไรมีทั้งนายพรานนะครับมีหมอผีนะครับ มีทั้งเออหมอผีนายพรานสัปเหร่อนะครับ แล้วก็นักรบนะครับแล้วก็อะไรอีกอะนักมวยนะครับแล้วก็เชฟ แล้วก็นักตกปลาฮะให้เราเป็นอะไรดีชาวนาด้วยนะฮะอยากให้อยากให้เราเล่นชาวนาเราก็เล่นได้มีอีกอันหนึ่งชาวนา แล้วแต่เลยนะครับท่านผู้ชมมา แล้วยิ่งเข้าป่าลึกหมูป่ายิ่งออกมาเยอะนะเนี่ยจริงๆ กินตำลึงก่อนจะตาย เออเออตายซะไอหมูโง่ เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยหมูอึบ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 เรียบร้อยฮะ ซอยเนื้อครับอุ้ยห้องเก็บของเต็มแล้ว ของเต็มอะเอาอะไรทิ้งดี เอาอะไรทิ้งดีเอานี่แล้วกันใบกล้วยขนาดใหญ่นี่ทิ้งไปก่อน ทิ้งไปสัก สิบสามอันอ่า แล้วก็เก็บเนื้อหมูเอาอ่าเก็บเนื้อหมูเก็บเนื้อหมู โอเคฮะกลับบ้านกัน เฮ้ยก่อนกลับบ้านเราขอข้ามเม่นก่อนซอยเม่นครับซอยเม่น เรียบร้อยไปอัพ ของเต็มไปขายก่อน รวยฮะจังหวะนี้รวย เม่นเยอะยังวะ อีตรงนั้นมันถ้ำอะไรนะเราลองเข้าไปดู ตรงนั้นมีถ้ำฮะ เรียบร้อย กระต่ายตายม่องเท่งไปแล้วเฮ้ยขายใบกล้วยครับอุ้ยตั้งได้ตั้งหกนะ ขายเห็ดด้วย ขายขนเม่นขายลำกล้วย ขายเนื้อสด ได้รวยแล้วตอนนี้ ตังพันหนึ่งละขายเปลือกหอย ขายกระดูก ขายเนื้อสัตว์มะเขือเทศนี่เราจะเก็บไว้กินนะครับแล้วก็ตำลึงกล้วยด้วยแต่พวกอย่างอื่นเราจะทิ้งหมดเลยนะครับ เราเข้าไปดูถ้ำไหม ในถ้ำมีอะไรวะตื่นเต้นตื่นเต้นมันอัปเดตอะไรหรือเปล่าฮะจังหวะนี้ เมืองร้าง อ๋อในนี้เหม็นยังกับซากศพ มีกล่องเฮ้ยซอมบี้ ซอมบี้ปะน่ะซอมบี้ก็ยี่ห้าไม่ไหวออกก่อนตีไม่เข้าเลย ซอมบี้กับ skeleton ฮะเมื่อกี้โครงกระดูก นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ขอโทษนะเจ้ากระต่าย ขอโทษนะเจ้าด้วงเจ้าด้วง ฟันเม่นกันฟันเม่นอุ้ยถอยถอย เรียบร้อยครับ เม่นเม่นแทงหมด ตายหมดจังหวะนี้ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ฟันให้หมดครับ แต่เราลองไปสำรวจป่าลึกๆดูไหมฮะเผื่อมีอะไรเพิ่มเติม แบบเกมนี้มีอะไรบ้างเนี่ย เออสำรวจไปเรื่อยๆครับ เรียบร้อยตายกระต่ายน้อยเก็บตำลึงด้วยลำตึงลำตึง เฮ้ยเจอมะเขือเทศ ต้นกล้วย สับกล้วยสับกล้วย เรียบร้อยครับ หนอน หนอนน้อยกระต่าย ด้วง สับต้นกล้วยฮะสับต้นกล้วย เอาของไปเอากล้วยไปขายเอาเอาก้านกล้วยใบตองไปขายกับเอาหยวกไปขายฮะจังหวะนี้ อืมอืมเอาหยวกเอาก้านไปขาย โอเคตันหรือเปล่าครับตรงนี้ มีทางไปต่อมีทางไปต่อ หรือว่าตันแล้วตรงนี้ ข้างหน้าเป็นถ้ำหรือเปล่า เหมือนเป็นถ้ำเลยข้างหน้า เนี่ยผมเห็นมันเป็นถ้ำอ่ะใช่ไหม ลองเข้าไปดูดิมีอะไรข้างในบ้าง อยากเข้าถ้ำอ่ะผมไม่ค่อยเข้าเข้าถ้ำเท่าไหร่ป่าลึกลับว่ะว้าว โอเคฮะมีกระต่าย เฮ้ยอะไรอะเสือไอ้เชี่ยชิบหายละเสือเสือ เหี้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห กดผิดอ่ะผมจะกดกราฟกับมันกดไม่ได้มันติดอ่ะมันติดไอ้นั่นอ่ะติดเสือไม่รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงตายเลยหามกลับบ้าน โอเค เสือสมิงอย่างเมื่อกี้ตัวอย่างใหญ่เลย ความแข็งแกร่งครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมสารไทย part แรกก็สนุกกันหรือเปล่าวะถ้าเกิดอยากให้ทำต่อก็คอมเมนต์นะครับอยากให้ผมเป็นอาชีพอะไรก็คอมเมนต์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ